สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยก็จะพาพวกเรามารู้จักในเรื่องของคำราชาศัพท์กันนะครับ คำราชาศัพท์ คำราชาศัพท์เนี่ยหมายถึงศัพท์หลวงศัพท์ราชการ รวมถึงคำสุภาพซึ่งเราเนี่ยต้องนำมาใช้ให้ถูกต้องตามชั้นหรือฐานะของบุคคล เราจำแนกออกเป็นทั้งหมดห้าประเภทคือ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ สอง พระบรมวงศานุวงศ์ สาม พระสงฆ์ สี่ ข้าราชการชั้นสูงหรือขุนนาง ห้า สุภาพชนทั่วไป สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยเราแบ่งคำราชาศัพท์ออกเป็นทั้งหมดหกหมวด คือ หนึ่ง หมวดร่างกาย สอง หมวดเครือญาติ สาม หมวดเครื่องใช้ สี่ หมวดกริยา ห้า หมวดสรรพนาม และ หก หมวดคำที่ใช้กับพระสงฆ์ ซึ่งคำพวกนี้เนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยเรามีเยอะมากนะครับ ครูก็จะยกตัวอย่างบางคำนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนอกจากนี้เนี่ยพวกเราสามารถหาค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมได้จากหนึ่งแบบความรู้ที่ครูแจกไปหรือสอง จากสื่อต่างๆเช่นหนังสือหรือข่าวในพระราชสำนักทุกวันนะครับช่วงเวลาสองทุ่ม สำหรับหมวดที่หนึ่งหมวดร่างกาย ครูขออนุญาตใช้รูปของทูปลูกปัญญานะครับบริเวณหัวเนี่ยเราจะเรียกว่าพระเศียร ผมจะเรียกว่าพระเกศา หูจะเรียกว่าพระกัน แก้มเราจะเรียกว่าพระปาง ฟันเราจะเรียกว่าพระทน ปากเราจะเรียกว่าพระโอษฐ์ จมูกเราจะเรียกว่าพระนาสิก ดวงตาเราจะเรียกว่าพระเนตร ตั้งแต่คอถึงเท้าเนี่ยเราจะเรียกว่าพระวรกาย คอจะเรียกว่าพระศอ อกจะเรียกว่าพระอุระหรือพระทรวง แขนเรียกว่าพระกร มือเรียกว่าพระหัตถ์ ท้องเรียกว่าพระอุทร หัวเข่าเรียกว่าพระชานุ หน้าแข้งเราจะเรียกว่าพระชง เท้าเรียกว่าพระบาท นิ้วเท้าเรียกว่านิ้วพระบาท หมวดที่สอง หมวดเครือญาติ ปู่หรือตาเราจะเรียกว่าพระอัยกาหรือพระอัยกี ย่าหรือยายจะเรียกว่าพระอัยยิกา ลุงจะเรียกว่าพระปิตุลา ป้าจะเรียกว่าพระปิตุจฉา พ่อจะเรียกว่าพระชนกหรือพระบิดา แม่จะเรียกว่าพระชนนีหรือพระมารดา พี่ชายจะเรียกว่าพระเชษฐา พี่สาวเรียกว่าพระเชษฐภคินี น้องชายเรียกว่าพระอนุชา น้องสาวเรียกว่าพระขนิษฐา หมวดที่สาม หมวดเครื่องใช้ ยกตัวอย่างเช่น ผ้าม่าน เราจะเรียกว่าพระวิสูตร กระจกเรียกว่าพระบัญชร ร่มเรียกว่าพระกฏ ผ้าเช็ดตัวเรียกว่าผ้าซับพระองค์ ผ้าเช็ดหน้าเรียกว่าผ้าซับพระพักตร์ หมอนเรียกว่าพระเขนย ที่นอนเรียกว่าพระแท่นบรรทม หวีเรียกพระสาง กระจกเรียกพระฉาย น้ำหอมเรียกว่าพระสุคน ที่นั่งเรียกว่าพระอาสน์ ต่อมาหมวดคำกริยา ยกตัวอย่างเช่น ดูใช้คำว่าทอดพระเนตร ให้ใช้คำว่าพระราชทาน นั่งหรืออยู่ใช้คำว่าประทับ นอนใช้คำว่าบรรทม เดินเราใช้คำว่าทรงพระราชดำเนิน ไปใช้คำว่าเสด็จ ไปเที่ยวใช้คำว่าเสด็จประพาส อาบน้ำใช้คำว่าสรงน้ำ แต่งตัวใช้คำว่าทรงเครื่อง รับประทานใช้คำว่าเสวย ต่อมาหมวดคำสรรพนาม ยกตัวอย่างถ้าเกิดเราสนทนากับพระมหากษัตริย์เนี่ยเราจะใช้แทนว่าข้าพระพุทธเจ้า หรือถ้าเกิดเราคุยกับผู้ใหญ่หรือพระสงฆ์ก็จะแทนตัวเองว่ากระผมหรือดิฉัน ถ้าเกิดเราพูดกับพระมหากษัตริย์เนี่ยแทนด้วยคำว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท แต่ถ้าเกิดเราพูดกับพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยเราจะใช้เพียงแค่ใต้ฝ่าละอองพระบาทนะครับ เป็นต้น ต่อมาหมวดที่ใช้กับพระสงฆ์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดพระภิกษุสงฆ์เนี่ยใช้สนทนากับบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ใหญ่หรือมีฐานะเนื่องในโอกาสที่ไม่เป็นทางการ จะใช้ว่าอาตมา แต่ถ้าเกิดพระภิกษุสนทนากับพระราชวงศ์หรือใช้ในโอกาสที่เป็นทางการจะแทนตัวเองว่าอาตมาภาพ ถ้าพระภิกษุสนทนากับพระภิกษุที่มีสมณศักดิ์สูงกว่าหรือพระอุปัชฌาย์อาจารย์เนี่ยก็จะแทนว่าเก้ากับผม ถ้าเกิดพระภิกษุสนทนากับพระภิกษุด้วยกัน ก็จะแทนว่าผมหรือกับผม ต่อมาหมวดคำสุภาพ คำสุภาพหมายถึงคำที่ได้ยินแล้วน่าฟัง ชวนฟัง เป็นถ้อยคำที่เหมาะสม ลักษณะของคำสุภาพก็คือคำที่ไม่หยาบ คำที่ได้ยินแล้วไม่น่าฟัง ไม่เป็นคำที่กระด้าง ไม่เป็นคำที่สั้นหรือห้วนไป เป็นคำที่พูดคำผวนแล้วไม่หยาบ เป็นคำที่ไม่นิยมเปรียบเทียบของหยาบ และเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาบาลี สันสกฤต และเขมรครับ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของคำราชาศัพท์และคำสุภาพเนี่ย ครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยศึกษาจากใบงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าคำพูดพวกนี้มันเยอะมาก ซึ่งจะนำมาพูดเนี่ยมันก็จะยาวเกินแก่เวลานะครับแต่พวกเราเนี่ยได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะศึกษาจากหนังสือ จากใบความรู้ หรือจากข่าวในพระราชสำนัก หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ อยากให้นักเรียนเนี่ยได้ศึกษาดู เพราะว่าเป็นการเสริมทักษะแก่นักเรียนทั้งนั้นเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบในเรื่องของคำราชาศัพท์ไว้เพียงเท่านี้ครับผม